สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามบายบายพี่น้อง <coughs> พบพ่อกับสองพ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาบ้านหลังสีเขียวคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <coughs> มาบ้านหลังสีเขียวมาส่ง แกงขัวหนู แกงขัวหนูให้อัน ปะให้ลุงเพิ่น <laughs> ปวดเนี้ยปวดแขว
สบายดีพี่น้อง
สิ้นเขาแขวป่ะครับ
สบายดีป้าลุงสบาย
ซีดหมูน่ะมันแข็งแล้วมันขาว
โอ้
สบายดีคุณตาคุณยายแม่งกินน้ำต้อม
เอายังไม่กินนะ <laughs> ใช่เลยใช่มาห้ามจะเห็นยัง
สบายดีสบายดี
ฮะห้ามจะเห็นยัง
ลงไปลูก
โอ้ยไอ้เติ้นแอบแม่อยากนอนหรอปะจ๊ก บ่
นี่ คือว่าข้าวก็กินเลย
อะบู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 อะบูบูบูโอ้ไอ้ไก่คือเก่งแท้ไอ้ไก่นะ
เฮ้ยเอาร้านลงเนี่ย มิ่ง
จะขึ้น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 ยันตก
ป้าก็ไม่น้องเล่นนะที่ลูกห้องประคำนะ
ยันตกยันตกยันตก
เพิ่นเลี้ยวเบิ่งพ่อเพิ่น
สบายดีป้าลุง สบายดี
สบายดี
ลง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  ขี่จัง
ไปเอามาคนละกล่องเบ้ามาอันนี้ให้อ้ายเล่น ปันกันลูกให้กินไปหามาให้
<laughs>
น่ะ เอานั่ง อย่าไปเตะน้องได้ ลงนั่งลุมลงนั่งลุม ยังงัวขึ้นมาหน่อยเพิ่น
ยอมมาเท่าละหน่อยบ่ จอบมาเท่าละตัวละได้ โอ้ มือนี่เอาให้แล้วได้เนาะแพงสีน้ำไว้เนี่ย
ถ้าเอาแป้งทั้งนั้นเลยก็ยานะ
เออ เอาน้ำทั้งในสอดออกมาบ่เนี่ยนะเออเขานึกว่าพรมน้ำไว้อัน นึกว่าพรมน้ำไว้สีอัน เออสีสาบฉันดอกเฮ็ดหยังนี่นะกอกบ โอ้เบาใครสิเฮ็ดแนวกอกบพี่น้องเอ้ย
ปากมันไงลงมาเลย
อยู่ทางใดน่ะ
โหนทางหลังอันนะพ่อ อยู่ทางหลังพ่อป้าเอ้ย โอ้สร้างเพิ่นขาดลายมือนี่ว่าซั่น ทีมงานสร้างก็ได้
เอาไปนั่งเล่นอยู่นะเฮ้ย
เบิ่งพี่น้องเอ้ย
มันบ่จัก
หีเขี้ยวเราพี่แล้วอะไรพี่ดีอะไรที่ได้อีกอะ
มันบ่จักว่ามันม่านหรือบ่ม่าน
โอ้
อ้วนอยู่ตลอดเวลา
สบายดีสบายดีพ่อใหญ่โอ้ยโดยโดยโดย
คลิปตอนนี้ยังไม่จบเลย
บ่ได้ส่องไม้ได้เนี่ย <laughs> มาทั้งที่ต้องเอาสองคลิปสองช่องไปเลย
เบิ้ลแล้วเนาะ
แม่นสั้นบ่ได้ค่าน้ำมันเมื่อได้นี่ <laughs> โอ้ยแม่นแล้วป่ะเอ้ย บ่ได้ค่าน้ำมันเมื่อได้ใช่แล้ว
ก็บ่คือตะกี้เนาะ
โอ้ยแม่นเดียวใจ
ตะกี้ถึงว่า ต้องเรียกกับพ่อแล้ว
กี่ยัง
หมื่นหนึ่งเอาคนที่จะคุณเบิ่งเนาะ
เต่าไปไวกว่า
แต่เก้าคลิปละเมินแต่เก้าเนาะคนเบิ่งนะ
หนึ่งก็ยังยาก
สมมื้อนี่1,000ก็บืนยากพี่น้องเอ้ย
เป็นพันเหรียญเนี่ยพันวิว
แม่นพันวิว
แม่นพันเหรียญ
พันวิวก็สิ่งยาก
พันเหรียญพันหมื่นเหรียญโอ้โห
สามแผงใหญ่เลยเพิ่นว่า
ยังหาเกิบไว้เกิบ
โอ้
มันเส้นเกิบ
ว่าสิแล้วนี่ก็บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย
ไปผมลืม รู้เกิบนะ
เศร้าเศร้าเศร้าเอาเฮ็ดยากตัวเอง
อืม
โอ้ยระดับร้อยพอยากเนี่ย
อันนี้เจ้าไข่โลดเดียวนี่นะ
น้องเป็นคนที่ผู้เดียวเลยนะอันตรายว่ากินยังได้
หาคนแบบว่าน้องผู้เดียว
<laughs>
เนี่ยมันก็จะ
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผู้เดียวอันตรายว่ากินยังได้เลยจักจ่ายบ่จ่าย
<laughs> เส้นเขาก็ไปจักเนาะ
จัก
อยากกินยังพี่ใหญ่ซื้อเอาเองเด้อ
สั่งโลด
อืม
เอาไม่ใช่กินเลยจักจ่ายบ่จ่ายเขาไม่กินบ่ถอย
ไปเห็นงานในช่องใหญ่เด้
อืมมีสัญญาณบ่ โหลดคลิปยากสุพอบ่เห็นรถเนาะรถสร้างก็บ่มีสร้างบ่มา
สร้างมาสร้างมากันลอยๆเละๆอยู่
อ่ะแต่เก่าน่ะจอดไร้ซ้ายอยู่นะห่มเนี่ย อันนี้รถก็บ่เห็นเนี่ยเห็นรถอยู่3-4คันนี่
จ้างไปเขาอัน ไปเขาการเบิดมื้อนี้
เออเอ้าหนูน้อยก็ไปเข้ากล้อง
เดี๋ยวมี นี่ เอาไหนมี
เขาจะเอามาส่งมือได้หินเนี่ย เออ รถ10 ล้อป่ะป้านี่นะ เออรถเท่าไรนะ 4,500โหโถ เบิดนี่4,500เลยพี่น้องเนี่ย อืม บ่แม่นธรรมดาเด้อ แพงพี่น้องเว้ยอิหยังก็ได้แต่เก่านะ4,000เมื่อก่อนนะแต่ว่าเมื่อนี้นี่บ่ได้แล้วพี่น้องเว้ย หินก็หายากแล้วเพิ่นว่า <coughs> อืม เร่งมือเร่งมือ ช่างเพิ่นว่า มาบ่ครบพี่น้องเอ้ย ช่างมาเจ็ดคนบ่ เจ็ดแปดคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเวียก
ปลาจ้ำปลาเขาปลาเกิดมา
ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย แผงนี่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า ฮะ หาเก็บเอาน็อตอีกแล้ว จักสิเก็บมาตอกหยังบัดนี้
ปั่นเลยนะ ปั่นเลยนะ ปั่นเลย มา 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 ปั่นลงไม่ถึงเขา น้ำเดือดลอยต่อเลย ต่อเพิ่น ปั่นนี่ พี่น้อง ปั่นปูนซอยนี่พี่น้อง
<laughs> เจ้าก็เป็นช่างปูนแต่เฮิงแล้วบ่ บ่ใจนี่นะ
โอ้ย เฮ็ดไปกันละ
<laughs> ว่าเฮ็ดไปซะแล้วเนาะ
ช่างครับเป็น
โอ้
เอาอะไรแล้วเนาะ เฮ็ดไป แต่บ่ได้อยู่
เออ พอบลุยทุยไถเพิ่นไปเนาะ ไปแปะแม่ๆ นำช่างเขาเจ้านี่แหละเนาะ แม่นแล้วเฮียนใหม่
เอากระดูกแปะไปนำไป
<laughs> ช่างใหม่เพิ่นว่า ยังบ่ทันคล่องปานใดเพิ่นว่า คันเชื่อมน่ะได้เนาะ
ได้อยู่ งามก็บ่ได้ได้เนาะพี่น้อง
พอมันอยู่เนาะ โอเค
เอาแถวบ้านมาตรฐานงาม
เออ ก็บ่ได้อีกเนาะ เออ เออ โดย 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 ไปทางใดแล้วบ่ไข่ก็ได้ มาเบิ่งทางนี้แน่พี่น้องเอ้ย บ่ไข่ไปตัดหยังบุนะ แดดแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โพดโพว่าแดด แดดจัดกระดอกกระเดี้ย โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนบ่าวเอ้ย
น้ำหมอกมันตกแห้ง
น้ำหมอกแห้ง แม่นะใคร แล้วงานนี่ไปหาเล่นน้ำเด้อเฮ้ย หากินปูกินปลาแถวห้วยพุ้น แม่เฒ่าจะชวนอยู่ ชวนก็บ่มีทีมงานไป สองเฒ่าก็บ่ได้กินปลาแล้วว่ะ
ลงห้วยบ่
เอ้ย
น้ำบกหมดแล้วบ่จัก
บกแล้วล่ะบ่าว บกแล้วมันรั่ว
มันรั่วเนาะ
มันรั่ว บกแล้ว
ประทานนะ
ก็เดือน 11 12
มื้ออื่นเพิ่นว่าน่าสิแม่นแผงทางนอกพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าจักคันช่างเพิ่นมาครบอาจสิแล้วนี่ทางนอกนะ
เหี่ยวเลยสิ
แต่ว่าทางในนี่ห้องนี้ยังบ่ทันได้ฉาบพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้โบก สองห้อง ห้องนี้ห้องนั้นบ่ทันได้โบกเลย
เอาเดียวกันเนาะ
เขาเจ้าเฮ็ดรวมกัน ช่างบ่หลายเด้
หลายคนยังว่าผู้ก่อผู้นั่นห้อง
ก่อตัวใดอีกนี่นะ ทางในนะ ยังแผงในนะบ่ ตกคันกลางนะ เออ
ครึ่งหนึ่งนะ ครึ่ง
เหลือครึ่งหนึ่งเพิ่นว่า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี สบายดี